สวัสดีครับพบกับพวกเรา The Cube อีกครั้งนะครับผมวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมกันเป็นเกมไม่เหมือนโดน
แป๊บแป๊บแป๊บเหมือนฝนตกเลยฝนตกกับผมคนเดียวเลย
น้ำลาย ก็คือเกมนี้ก็จะผมจะทายคำถามมาหนึ่งคำถามสมมุติว่าผม ถามว่าอะระหว่างภูเขากับทะเลชอบอะไร คนที่เลือกไม่เหมือนเพื่อนอะโดนทำโทษ เริ่มเลยไหมครับ ข้อหนึ่ง ถามว่า ระหว่างผู้หญิงสวย กับผู้หญิงน่ารักเดี๋ยวผมเขียนนะคุณจะเลือกอะไร A ผู้หญิงสวย B ผู้หญิงน่ารักหันนะครับห้ามลอกกันนะ
ได้ได้ได้
หันไปทางนู้น ห้ามดูห้ามดู ระหว่างผู้หญิงสวยกับผู้หญิงน่ารักนะครับผม
ก็คือเละก็คือเละอะ ก็คือเละก็คือเละอะ
อ่ะ
มันขำแล้วอ่ะมันขำแล้ว
ระหว่างผู้หญิงสวยกับผู้หญิงน่ารัก
เละก็คือเละอะ
คุณกันคนแรกครับผมคุณเลือกอะไรครับชูขึ้นมาครับ B ครับผู้หญิงน่ารักนะครับผมเปิด
เดียว
B นะครับผมผู้หญิงน่ารัก คุณป๊อปคุณเลือกอะไรครับ B เหมือนกันครับผู้หญิงน่ารัก
เฮ้ย กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณแรกครับกูไม่รู้คุณเลือกอะไร
คนนี้กูรอดแล้ว
เปิดมา B โอ้โหผู้หญิงน่ารัก
เอ้ย
เช่
ขอให้เราเป็นทีมเดียวกันอย่างนี้
เอาแล้ว
ต่อไปนะครับข้อ2ระหว่าง หนังโป๊
โอ้โห
กับการ์ตูนโดจิน คุณจะเลือกดูอะไร นะครับผมหันมาเอามา
ครับครับครับ
A หนังโป๊นะครับผม B การ์ตูนโดจิน
บางอย่างมันอยู่ในสายเลือด
ไม่รู้นะครับ แล้วแต่คนชอบ เข้าไว้ แรกพี่แรกมั่งพี่แรกครับเปิดมาครับอะไรครับ A นะครับ
เอ ออุ้ย
A นะครับพี่แรกเลือกห้นังโป๊นะครับผม
อุ ย พอทำอีกไปแล้วนะ
ผมเองผมเองไงผมเอง
โอเคหนังโป๊นะครับผมต่อไปพี่ป๊อกของเรานะครับผมเลือกอะไรครับหนังโป๊หรือ
โอเคครับ
เลือก A นะครับผมหนังโป๊เหมือนกันครับคุณกันครับ
เปลี่ยนแนวเนี่ย
เฮ้ยผมก็เหมือนกันผมก็เหมือนกัน
คุณกันครับ
เฮ้ยโ
โอ้โห
เอ้ย
ห
สรุปข้อ2นะครับผมทุกคนนะครับเลือกหนังโป๊นะครับผมชอบดูหนังโป๊
ดูแบบบ้ากามไงไม่รู้
ข้อ3นะครับผมคำถามนี้ ระหว่าง ซื้อกิน กับจีบเอาเอง คุณจะเลือกแบบไหนครับผม
แต่ละคำถาม
ซื้อกินนี่คือซื้อกระบี่
ซื้อกับข้าว
กับข้าวซื้อกับข้าว
โอเคโอเค
ซื้อกิน กับจีบเอาเองหรือหาตามผับหรือแบบที่การเราสั่งครับผมไปเที่ยวผับแล้วก็ชอบพาสาว
เฮ้ย
กลับมาบ้านไม่ทำหน้าเลยคนเนี้ย
มา
เปิดพร้อมกันเลยไหม
ได้
รวดเดียวเลยรวดเดียวเลย
บึบเลยบึบบึบ
รวดเดียวบึ้มบึ้มใหญ่
บึ้มเลยบึ้มเลย
เปิดเลยครับผม
หนึ่ง
บึ๊บ
สองสาม
บึ๊บ
ฮึบบี
A B
โอ้โหมึงอย่างรอบ
B
อ้าวมีคนโดน
มีคนซื้อกินครับผมอ๋อถ้าซื้อกินนี่คือซื้อกับข้าว
ใช่พวกล่าพวกตกไงใช่ใช่ใช่
ล่าน้ำตกเลยชอบซื้อกิน
ลาแบบ
ไม่เหมือนคนนะครับผมพี่แน็กนะครับซื้อกินนะครับผมบทลงโทษครับมาครับผมขอแป้งนะครับแป้ง
ได้ได้ได้
มันอะไรอะทาดิก็ทาใส่มือนั่นแหละ
เอาซะก่อนแล้วเอาซะก่อนแล้วเล่นซะก่อนแล้ว โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมยืนหน้าเข้าไป
คุณอยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
มาตรงกลางเลยมาตรงกลางมาตรงกลาง
เอาตรงกลางด้วย
เอาทาสิครับทาเลยทาเลย
เอาบางๆพอเพื่อน
เฮ้ยได้ได้
เฮ้ย
หลับตาหลับตา
ได้
บางๆก่อนบางๆก่อน
โอ้โห
หนึ่ง
บึ๊บบึ๊บเลยบึ๊บ
เอาตรงอะไรเนี่ยตรงอะไรฮะจับตรงอะไรเนี่ย
บึ๊บเละแล้วสึกเกงไปแล้ว เปิดภาพไปจ้า
กูไม่แกล้งนี่นะมึงเห็นไหมเห็นป่ะ
ทาหน้า ทาหน้าหน่อยดี
เออหน้าหน่อยนะ
เออเห็นมันเข้าปาก
ไม่มีติ๊บเดียวอ่ะ ของปากของคอพอ
ข้อที่สี่นะครับข้อต่อไป
ต่อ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 
ระหว่าง ใบหน้าผู้หญิง กับหน้าอก <laughs> คุณเลือกอะไร
มันไอตัวนู้นเร็วมากเลยสะบัดกระดาษรอแล้วอ่ะ
ไม่ต้องคิดเลยนะ
หนึ่งสองสามยกเลยครับ
เอ
เอครับ
อ้าว อ้าว
อ้าว
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เอคือชอบหน้าอกชอบนมนะครับผมชอบใบหน้าครับผมโอ้โห
เรียบร้อย
ชอบไปหน้าเราอ่ะ
ไปทางพรหับซะแล้ว
เรียบร้อย
นี่กูตอบแทนมึงเลยเนี่ย
ให้เหรอ
เอ้ามึงไม่ใช่อันนี้เหรอ
ก็คือสรุปว่าคือพี่กันครับชอบหน้าอกนะครับผมพี่นายชอบหน้าอกพี่ชอบใบหน้านะครับผม
ไม่ต้องย้ำไป
บทลงโทษของเรานะครับผมคือเยลลี่วาซาบิหมีนะครับผมโอ้โหขอเบิกนะครับโอ้ยพี่ป๊อกพี่ป๊อก
โอ้แล้วจับหลายมือก็เค็มแล้ว
อ๋อคือหมีเค็ม
อ๋อเข็ม
เออมือมึงอะเค็ม
โรยผงไอ้นี่เปล่าผง
ไม่ต้องโรย
เลซิ่นน้ำตาลนี่น้ำตาล
เออ
กินเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ไอซิ่ง
เออ
นับป่ะนับกูรับให้กูรับให้
จับไม่นานกูเค็ม โย
โอ้โห ผมไม่หิว ขนาดไป
อร่อย
เอาน้ำป่ะไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มีน้ำด้วย
ไม่มีมั้ง
อยู่ข้างล่าง
เป็นไงบ้างครับพี่ป๊อก
เปิดห้าเปิดห้าเปิดห้า
อย่านิ่งไปนาน
เอามากินหน่อยดิ
ไม่อยากกินเลยตอนนี้
ขึ้นจมูกฮีนฮีน
อ่ะมาต่อ
เป็นไงบ้าง
ยิงกัน เรื่องพูดไปนู่นไปนี่
ไปรังแคไปนะที่เดียวกับเราเนี่ย
เริ่มเป็นแล้ว
อ๋อ
เอาเก็บก่อน
หายไปยัง
เฮ้ย ไม่แย่ไม่แย่
ไหนเพจยัง
ไป
หายไปยัง
ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้
ลุยต่อ
ไม่แย่แต่ไม่ควรเอามาเล่นอีก
วาซาบิเหรอครับ
มือพวกมึงเนี่ย ไม่ควรมาเล่นกับพวก
มาดิเล่นหนุกๆขำๆกัน
ไปต่อ
ต่อไปนะครับผมข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะครับผม เป็นข้อวัดใจเลยข้อนี้ ระหว่าง
ระหว่างเนี้ย
ผู้หญิงอีกแล้วครับผม ผู้ชายมีไม่กี่เรื่องหรอกครับใช่ไหม
โอเคโอเค
เออนั่นแหละ ไอ้เหี้ย
ผู้หญิง กับ เงิน คุณจะเลือกอะไรครับผม
เฮ้ยการหูรังแคที่เดียวกับเราเลย
แต่ผมว่าข้อนี้ตอบมันไม่ยากหรอกพวกคุณอ่ะ
ต้องมีเหตุผลในการเฉลยนะ
มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอะชีวิตพวกเรา
เปิดทีละคนไปเลย
เออ ทีละคนเลย
ได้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 
ใครก่อน ผมก่อนเลยไหม
ทีละคนเลยพี่กันก่อน
เอาเฮ้ยเอาแล้ว
ผมตอบ B ครับ
คุณบ๊อบเลือกอะไรครับ
นี่ครับ
บีครับผม
ไอ้เหี้ยขุดบ้านเยอะแต่ว่าไอ้เหี้ย
สงสัย
มึงกวาดอยากใหญ่บ้างไหม
เลือกพี่ป๊อกก็เลือก
B
เงิน
เลือก B เหมือนกัน
เปิดมาครับ
เอายัง ครับ
เลือกบีเหมือนกันนะครับโอ้โหพวกคุณ
อ้าวเขารอบหมดเลย
อ่ะ สุดท้าย
ท้ายสุด
แต่ไม่ไทยสุด
เขาครับครบก่อน
ครับผม หน้าร้อนต้องเปิดแอร์หน้าอย่างแกเราไม่เอาครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย ไม่ไป ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลับตาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ถามข้อหนึ่ง
อ่ะ
หญิงกับเงินมึงเลือกอะไร
ยิงครับ
นั่นไง
ไม่ทันแล้ว
ฝากไว้ก่อนนะครับพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้น